วัดสมานต่อครับ วัดสมานต่อนะครับ นี่ ต่อที่วัดสมานนะครับนี่ วัดสมานนะครับ นี่ฮะ ดูว่าอะไร ไป ว้าว นี่เอ็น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  นี่ เนี่ยเสียถูกชี้ไว้เรียนชี้ไว้ นี่ไปไหว้กัน สุดไปนู่นจุดไป ด้านไหน นี่ครับมาไหว้พระพิฆเนศนะครับ นี่นะ มาจุดธูปเทียน นี่ครับ วัดสมานวนารามครับ นี่ คุณนายฝรั่ง จุดดิ อ่ะ นี่ ใต้ นี่ สองสาวฮะสองสาว ดูถ่ายรูปมาหนู เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค พระพิฆเนศนะครับ นะครับ ไม่ได้ออกไม่ได้ นี่ครับโอ้โห คุณนายฝรั่งทั้งคู่เลย <laughs> เอ้ยคุณนายกำลัง นี่ฮะสวยงามครับ วัดสมานวนารามครับที่ฉะเชิงเทรา ครับวัดสมานวนาราม มีมังกรอยู่ข้างแม่น้ำนะครับ ไปไปปลาไป
เอาตังมา
ตรงไหนไปไหน
ป้านู่นตรง ไม่
ต้องทองก็ได้ขอพรไป ไปโอเคไป
มาวันใหม่
ไปมันหน่อยก็ไป
นี่พอมัน
หวังหล่นนะ
มาถือให้มา
จมนะ ไป
เอาไว้เราถ่ายให้
ไม่พี่ไม่ไปถ่ายที่ถ่ายอยู่เนี่ย
เออก็ถ่าย
ถ่าย ปล่อยปลากำลังปล่อยปลาสองสาว
จับลูกด้วยเนอะ
อย่าปล่อยฝรั่งนะปล่อยปลานะ อ้าว หมายจับหมายจับ อ้าวดอกแก้วปล่อย เทคมเลยเทไปเลยไม่ต้องค่อยๆเทมา ขึ้นมา
ไม่
ใหม่เด็ดล่วงใหม่ๆก็
จับลูกหน่อย
เงินเงินเงินเดี๋ยวล่วง ไปนู่นเลย
ใช่สวยๆ
ลูกกำลังจะมาปล่อยปลาครับผมในปลาไหน
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลาหมอ ไป เลยลงไปเอานี่คาถาท่อง อะไรนะสาธุปล่อยเฮ้ยพี่เลยนะ ท่องเลย จับมือปันด้วยเทไป เดี๋ยวปันระวังหล่นนะ ปัน ไป ปล่อยปลาไปเลยครับปลาหมอครับเพื่อสุขภาพนะครับ บุญเสร็จก็จะมานั่งเล่นนะครับนี่ก็เลยแล้วครับ นี่ครับ หนูเอานี่อิน คุณนายฝรั่งคุณนายฝรั่ง อันนี้คุณนายผัวไทย นี่สวยงาม